ครับวันนี้เราจะมาทดสอบลำโพงระหว่างตัว vivo V20 และก็ OPPO Reno4 Z 5G กันนะครับ
Fade away, afraid our aim is out of sight. Wanna see you. You fade away, afraid our aim is out of sight. Wanna see you alive. Where are you now?
I know it breaks your heart.
Alive. Where are you now?
I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car and 4 years no calls. Now you're looking pretty in a hotel bar and I moved to the city in a broke down car and 4 years no calls. Now you're looking pretty in a hotel bar and I can't stop. No, I can't stop. No, I can't stop.
Where are you now?
I can't stop.
Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in a fantasy? Where are you now? We were only imaginary. Was it all in a fantasy? Where are you now? We were only imaginary. Where are you now? Where are you now?
Hey, buddy, you that fish boy from the TV? Hey, buddy, you that fish boy from the TV? It's Fish Man.
My son, you could unite our worlds one day.
It's Fish Man.
My son, you could unite our worlds one day. The land and the sea. The land and the sea.
I'm not a king.
The world needs something more.
I'm not a king.
The world needs something more. A hero.
Aquaman. Rated PG-13. See the extended video on YouTube now.
A hero.
Aquaman. Rated PG-13. See the extended video on YouTube now.
ครับก็จบแล้วครับในการทดสอบลำโพง 2 รุ่นระหว่างทาง vivo V20 แล้วก็ทาง OPPO Reno 4 Z 5G ต้องบอกเขาว่าทั้ง 2 รุ่นนี้อาจจะเป็นรุ่นที่เรทราคาก็ถือว่าใกล้เคียงกันครับทั้ง 2 รุ่นนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีทั้งคู่เลย เป็นลำโพงเดี่ยวด้วยกันทั้งคู่พร้อมกับระบบเสียงนั้นก็ถือว่าใกล้เคียงกันด้วยนะครับยังคงเป็นลำโพงตัวเดี่ยววางข้างล่างเหมือนกันทั้งคู่เลย เสียงความดังนั้นไม่ได้แตกต่างกันมากแบบชัดเจนอะไรมากนักถ้าไม่เอาเทียบกันแบบนี้นะครับทาง OPPO เองนั้นเหมือนจะดังกว่านิดหน่อย แต่เสียงของทาง vivo นั้นเหมือนจะเบากว่าเล็กน้อยนะครับ ส่วนเรื่องของเสียงนั้นเสียงร้องเสียงคนพูดนั้น ถือว่าสูสีใกล้เคียงกันพอสมควรเลยนะครับ แต่ทาง vivo นั้นเสียงร้องจะชัดเจนกว่านิดนึง แต่ทาง OPPO นั้นเสียงค่อนข้างกังวานแล้วก็เหมือนมีมิติมากกว่า แต่มันจะยังคงขาดในเรื่องของเสียงเบสด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับผม แล้วก็ทำให้ OPPO นั้นเรื่องของความดังนั้นดีกว่านิดหน่อย แต่ทาง vivo เองเสียงนั้นชัดเจนกว่าเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ในส่วนของการเทียบลำโพงทั้ง 2 รุ่น ระหว่างทาง vivo และก็ทาง OPPO ถือว่าเป็นทั้งคู่ที่เรทราคาใกล้เคียงกันลำโพงเดี่ยวด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็ทำเรื่องของเสียงนั้นถือว่าใกล้เคียงกันพอสมควรเลยนะครับชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง Techhangout Battle ไว้ด้วยและพลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับสำหรับวันนี้Admin Nineขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณและก็สวัสดีครับ